สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะตัวเครื่อง Attitude Mom All in Mom Durable นะคะ ตัวนี้เรามาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ ที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ พกพาสะดวกน้ำหนักแค่ไม่เกิน 300 กรัมนะคะ คุณแม่ ตัวนี้ทำงานเงียบนะคะ คุณแม่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ขั้นแรกเปิดด้านบนนะคะ และหน้าจอแสดงผลเป็นตัวปุ่ม power นะคะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ตรงนี้คุณแม่ ในขณะที่คุณแม่เปิดใช้คุณแม่กดไปที่ปุ่ม power 1 ครั้งนะคะ ตัวเครื่องจะยังไม่ทำงานนะคะ คุณแม่จะเห็นได้ว่าเวลารันแต่ตัวเครื่องยังไม่ทำงาน ให้คุณแม่กดปุ่มตรงกลางนะคะ ปุ่มฟังก์ชันนะคะ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้ว อย่างโหมดแรกขอแนะนำก่อนนะคะ ของเราเป็นโหมด 2 in 1 นะคะ ตัวนี้เป็นการกระตุ้น 5 ครั้งและดูดยาว 1 ครั้งนะคะ คุณแม่ สไตล์การดูดของ Attitude Mom นะคะ เป็นช้านุ่มและลึกนะคะ เหมือนเด็กทารกเลยนะคะ คุณแม่ เดี๋ยวให้คุณแม่ดูความแตกต่างระหว่างเลเวล 1 กับเลเวล 6 นะคะ ว่าแตกต่างกันยังไง สไตล์การดูดของเรายังช้านุ่มลึก และครั้งสุดท้ายที่เขาดูดยาวเขาจะดูดยาวกว่าปกตินะคะ โหมดต่อไปนะคะ เป็นโหมดดูดนะคะ ตัวนี้เป็นสไตล์การดูดเหมือนเด็กทารกนะคุณแม่ เป็นเหมือนเวลาที่น้องเนี่ยงับเต้านะคะ คุณแม่แล้วก็คายออก จะไม่เป็นการกระชากเต้านะคะ โหมดต่อไปนะคะ เป็นโหมดรีดให้เกลี้ยงเต้านะคะ คุณแม่ ตัวนี้ได้ถึงระดับ 4 นะคะ ตัวนี้จำเป็นมากๆเลยนะคะ กับการปั๊มนม เพราะว่าทุกครั้งที่เราปั๊มนมเนี่ย น้ำนมเราเนี่ยจะค้างเต้านะคะ คุณแม่ สำหรับคุณแม่เนี่ยที่ปล่อยให้รู้สึกว่าคัดเต้านานๆ ไม่เข้ารอบปั๊มนะคะ คือในการเข้ารอบปั๊มเนี่ย 2-3 ชั่วโมงนะคะ เช่นคุณแม่เลือกปั๊มเป็น 2 ชั่วโมงปั๊ม 1 ครั้ง คุณแม่ต้องใช้อย่างนี้ไปตลอดนะคะ จนร่างกายชิน ชินแล้วคุณแม่รู้สึกว่าน้ำนมฉันมาพอดีแล้ว คุณแม่อาจจะปรับขึ้นเป็น 3 ชั่วโมง 1 ครั้งนะคะ ถ้าคุณแม่ไม่เข้ารอบปั๊ม น้ำนมจะค้างอยู่ที่เต้าคุณแม่ทำให้รู้สึกว่าคัดเต้ามากๆนะคะ บางคนถึงกับเป็นไตเลยนะคุณแม่ ของสไตล์การดูดแบบนี้นะคะ คุณแม่เขาจะดูดเป็น 2 จังหวะนะคะ ดูดที่ลานนมก่อน 1 ครั้ง และดูดที่หัวนมอีกจังหวะหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะทำให้รีดได้เกลี้ยงเต้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยให้คุณแม่เนี่ยที่ตกรอบปั๊มเนี่ย ตัวนี้ใช้โหมดนี้เลยคุณแม่ดีมากๆนะคะ ส่วนโหมดต่อไป เป็นโหมดนวดกระตุ้นนะคะ ตัวนี้ได้ถึงระดับ 3 นะคะ คุณแม่ ตัวนี้เป็นการกระตุ้นอย่างเดียวนะคะ คุณแม่ เป็นเหมือนการนวดนะคะ ให้ระบบไหลเวียนเนี่ยไหลเวียนดี ท่อน้ำนมเราเนี่ยไหลเวียนดีนะ คุณแม่ใช้โหมดนี้เป็นการนวดกระตุ้นไปเรื่อยๆนะ ตัวนี้นะคะ คุณแม่ระบบการตัดไฟของเขานะคะ ถ้าครบ 1 นาที ตัวนี้จะตัดนะคะ ตัดทัชสกรีนตรงหน้าจอด้านล่างออกนะคะ เพื่อประหยัดแบตนะคะ เป็นการล็อกหน้าจอนะคะ คุณแม่ ถ้าคุณแม่จะกลับมาใช้เมนูนะคะ ให้คุณแม่กดปุ่มที่ power 1 ครั้งนะคะ โปรแกรมจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ คุณแม่ เรามีโหมดหนึ่งเพิ่มให้คุณแม่นะคะ ตัวนี้เป็นปุ่ม Turbo Mode นะคะ เพื่อเพิ่มพลังในการปั๊ม 50% นะคะ สมมติว่าคุณแม่ใช้ปั๊มไปที่เลเวล1แล้ว คุณแม่รู้สึกว่าฉันโอเคแล้ว คุณแม่สามารถปรับไปที่เลเวล2นะคะ ได้เลยนะคะ และคุณแม่รู้สึกว่าเลเวล2มันแรงเกินไปนะคะ คุณแม่สามารถปรับลงเป็นที่เลเวล1แล้วเพิ่ม Turbo Mode การปั๊มอีก 50% ให้ร่างกายชินก่อนได้นะคะ ตัวนี้ ตัวเครื่องตัวนี้จะตัดทุก 30 นาทีนะคะ คุณแม่ ถ้าสมมติว่าคุณแม่เลิกใช้งานแล้ว คือเลิกปั๊มนม คุณแม่กดปุ่มปิดตรงนี้ก่อน1ครั้งนะคะ แล้วกดปุ่มปิดข้างบนอีก1ครั้งนะคะ เป็นการปิดเครื่องนะคะ คุณแม่ สำหรับอุปกรณ์ในเซตของรุ่น All in Mom Durable นะคะ ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ชุดนี้นะคะ คุณแม่จะมีให้คุณแม่2ชุดนะคะ ในเซตพร้อมฝาปิดกรวยตัวนี้ให้ไปเลยนะคะ คุณแม่ ตัวนี้มีมาเพื่อ ปกป้องสิ่งสกปรกนะคะ คุณแม่ ตัวนี้คุณแม่ใส่แค่ฝาปิดกรวยนะคะ คุณแม่สามารถนำไปวางในตู้เย็น หรือเอาไปใส่ในกระเป๋าได้เลยนะคะ ในชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสายนะคะ ในเซตเนี่ยจะมีทั้งสายเดี่ยวและสายคู่ให้เลยนะคะ ถ้าสายคู่จะแยกออกเป็น2ทางเป็นรูปตัว Y แบบนี้นะคะ คุณแม่ ตรงข้อต่อเนี่ยจะมีความขรุขระนะคะ เพื่อเวลาดึงเนี่ยคุณแม่จะได้ดึงออกง่ายๆนะคะ และตัวนี้เป็นสายเดี่ยวนะคะ มีให้ในเซตเลยนะคะ คุณแม่ คุณแม่จะเลือกปั๊มเป็นคู่หรือว่าเป็นเดี่ยวก็ได้นะคะ เทคนิคในการปั๊มคู่นะคะ คุณแม่ต้องเสียบสายสองข้างนะคะ เข้ากับชุดอุปกรณ์ก่อนนะคะ แบบนี้ ให้คุณแม่เอาเข้าเต้าก่อนนะคะสองข้าง แล้วคุณแม่ค่อยกดเริ่มการทำงานของตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องจะดูดไปพร้อมๆกันนะคะ คุณแม่ ตัวนี้เรียกว่าเมมเบรนนะคะ ตัวนี้เราก็แถมฟรีให้คุณแม่อีกชุดหนึ่งนะคะ เอาไว้ให้คุณแม่เปลี่ยนนะคะ3 เดือนเปลี่ยน1ครั้งเนี่ยเพื่อป้องกันในส่วนของการก่อเชื้อแบคทีเรียนะคะ ในเซตนะคะก็จะมีจุกนมสำหรับไซส์ newborn นะคะ คือให้น้องใช้เนี่ย0-3 เดือนนะคะ ไซส์นี้ใช้สำหรับเด็กที่อายุ 0-3 เดือนนะคะ คุณแม่ เซตตัวนี้สามารถใช้กับขวดของ Attitude Mom ได้เลยนะคะ แล้วก็มีฐานตั้งนะคะ เอาไว้ให้คุณแม่ตั้งชุดอุปกรณ์ในการปั๊มนะคะ ให้คุณแม่วางบนฐานอุปกรณ์แบบนี้นะคะ จะทำให้สามารถตั้งได้ค่ะ และในเซตนะคะยังมีสาย USB ให้กับคุณแม่นะคะ ตัวนี้เป็นสาย USB ที่ใช้กับ power bank เท่านั้นนะคะ คุณแม่ความจุ 10,000 มิลลิแอมป์ขึ้นไปนะคะ คุณแม่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราไม่แนะนำให้คุณแม่ใช้กับ PC หรือว่าบนรถเลย เพราะว่ากำลังจ่ายไฟเขาเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ ตัวนี้เป็น wall charge นะคะ คุณแม่ wall charge ของ Attitude Mom เนี่ยห้ามชาร์จ wall charge ยี่ห้ออื่นนะคะ ใช้เฉพาะของ Attitude Mom เท่านั้นนะคะ วิธีการชาร์จเนี่ยตรงนี้นะคะ ด้านบนของตัวเครื่องจะแสดงเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้เป็นวงกลมสีดำและตรงนี้เป็นวงกลมสีขาวนะคะ สีขาวเสียบเข้ากับสายอุปกรณ์ในการปั๊มนะคะ แบบนี้ ส่วนวงกลมสีดำเนี่ยนะคะ คุณแม่ใช้เสียบกับสายชาร์จนะคะ แบบนี้นะคะคุณแม่ ในการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ถ้าเป็นสีน้ำเงินคือ 100% เต็มนะคะ คุณแม่ถ้า 70% ถึง 30% จะเป็นสีขาว ถ้าขึ้นสีแดงนะคะ คุณแม่ 30% ลงมา แนะนำให้คุณแม่เสียบสายชาร์จทันทีนะคะ ใช้เวลาชาร์จ 5 ชั่วโมงนะคะ คุณแม่ใช้ได้ 9 รอบหรือ 270 นาทีนะคะ คุณแม่ ตัวกล่องตัวนี้นะคะ คุณแม่เราก็มีการออกแบบมานะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เลยสติกเกอร์ Durable ตัวนี้นะคะ คุณแม่ และ 2 คุณแม่เนี่ยสามารถสแกนตัวนี้นะคะ เพื่อศึกษาวิธีการใช้งานได้เลยนะคะ บนบรรจุภัณฑ์ตัวนี้นะคะ คุณแม่ นี่นะคะ นี่ก็คือทั้งหมดของรุ่น Attitude Mom All in Mom Durable นะคะ ฝากคุณแม่ติดตามน้องใหม่ของ Attitude Mom ด้วยนะคะ เราจะทำการพัฒนาตัวเครื่องอยู่ตลอดนะคะ เพื่อตอบโจทย์คุณแม่ยุคใหม่ในปัจจุบันนะคะ ไงก็ฝากติดตามตัวเครื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจทำเพื่อคุณแม่จริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ ในส่วนของอุปกรณ์และก็การพัฒนาในส่วนของตัว Durable ของเรานะคะคุณแม่ ซึ่งตัวนี้นะคะยังจะเป็นของ All in Mom Active อยู่นะคะ ซึ่งชุดอุปกรณ์ก็จะเป็นแบบนี้เลยหน้าตาแบบนี้นะคะคุณแม่ แต่เพิ่มเติมมาก็คือจะเป็นในส่วนของฝาปิดกลวยนะคะ รุ่น Durable เนี่ยเราจะแถมฝาปิดกลวยไปให้ในเซตเลยนะคะคุณแม่ ตัวนี้นะคะจะช่วยในการป้องกันสิ่งสกปรกที่จะเข้าไปในชุดอุปกรณ์นะคะคุณแม่อย่างเช่น คุณแม่ปั๊มนมเสร็จก็สามารถนำเข้าตู้เย็นโดยฝาปิดกลวยตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องไปหากล่องนะคะคุณแม่ค่ะ แล้วก็ในส่วนที่2นะคะคุณแม่เราก็มีการพัฒนาในส่วนของ wall charge นะคะคุณแม่ ซึ่งแบบเดิมจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เหมาะกับการจ่ายไฟกับแบตตัวเดิมนะคะ แต่ว่าของเรารุ่น Durable นะคะ ก็จะเป็นแบตตัวนี้นะคะ ที่มันเหมาะกับการชาร์จไฟเข้าของแบตเตอรี่ที่มันเพิ่มความใหญ่ที่มากขึ้นนะคะคุณแม่ ส่วนอย่างที่3นะคะ คุณแม่จะเป็นสายคู่นะคะ เราจะพัฒนาในส่วนของข้อต่อสายคู่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ มันจะมีความคงทนมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณแม่ แล้วก็เสถียรในการจ่ายลมมากยิ่งขึ้นด้วยเวลาคุณแม่ปั๊มคู่นะคะ ซึ่งแบบต่อหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะ จากเดิมที่ดีอยู่แล้วนะคะ คุณแม่ และส่วนต่อไปนะคะจะเป็นส่วนที่4นะคะ คุณแม่ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ที่มีรูปร่างคล้ายกันเลยนะคะ คุณแม่แต่อย่างแรกเลยในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ มีความคงทนมากขึ้นค่ะคุณแม่ ใช้งานได้สูงสุดเนี่ยถึง 9 รอบเลยนะคะ หรือ 270 นาทีนั่นเองนะคะ คุณแม่ แต่พอด้านหลังนะคะ เราจะมีการ save มากขึ้นนะคะ เพื่อป้องกันความชื้นที่จะเข้าเครื่องนะคะ อย่างตัว Durable อะค่ะคุณแม่เราจะเรียบสนิทไปเลยนะคะ อากาศจะไม่สามารถเข้าไปได้ แต่ซึ่งตัวเก่าเนี่ยจะมีช่องนะคะ ที่อากาศสามารถเข้าไปได้อาจจะทำความชื้นได้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของตัวกล่องนะคะ ที่ตัวกล่องของเราเนี่ยจะมาพร้อมกับวิธีการใช้งานทางด้านนี้เลยนะคะ คุณแม่สามารถแอดเข้าไปนะคะ เรียนรู้วิธีการใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็คือจะเป็นตัว Durable เลยนะคะ คุณแม่ อันนี้ก็คือความแตกต่างที่เราพัฒนามาระหว่างตัว Durable กับ All in Mom Active นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามตัว Durable ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการประกอบอุปกรณ์ในการปั๊มนมนะคะคุณแม่ ตัวแรกเลยคือตัวนี้นะคะตัวข้อต่อนะคะคุณแม่ นำซิลิโคนกันย้อนตัวนี้นะคะคุณแม่ใส่ลงไปแบบนี้นะคะแล้วรีดด้านบนนะคะคุณแม่ ให้ไม่มีอากาศเข้านะคะเพราะว่าเครื่องของเราเป็นระบบสุญญากาศนะคะคุณแม่ ตัวนี้เป็นฝาปิดกันย้อนนะคะคุณแม่ให้ใส่ตัวเนี้ยตรงข้ามกับข้อต่อกรวยตัวนี้นะคะแบบนี้ นะคะและใช้มือกดแบบนี้นะคะจะแน่น แบบนี้นะคะคุณแม่ ตัวนี้ซิลิโคน double lock นะคะคุณแม่ให้ใส่เอาด้านที่มีขาแบบนี้นะคะคุณแม่เข้าหาอุปกรณ์ ตัวนี้เป็นตัววาล์วนะคะแล้วก็ตัว membrane นะคะคุณแม่ เขาจะมีเขี้ยวนะคะในตัว membrane ให้คุณแม่ใส่ตรงล็อกด้านบนตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะคุณแม่เราใช้มือกดให้แน่นนะคะตรงนี้ ข้อต่อนะคะคุณแม่ให้ชี้ฟ้าขึ้นไปด้านบนนะคะตัวนี้ที่มี membrane นะคะคุณแม่ให้หันไปทางทิศทางเดียวกันนะคะแบบนี้นะคะคุณแม่เขาต้องหันไปทางทิศทางเดียวกันแบบนี้ ตัวนี้เป็นซิลิโคน double lock นะคะคุณแม่ให้เอาด้านที่มีขาตรงนี้นะคะคุณแม่เข้าไปในชุดอุปกรณ์นะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อใส่เสร็จนะคะคุณแม่หมุนขวด ค่ะ เทคนิคนะคะในการใส่กรวยให้คุณแม่บีบที่ปลายกรวยนะคะแบบนี้ก่อน ให้ปากของเขาผิดรูปก่อนนะคะคุณแม่แล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะคุณแม่ ในการที่คุณแม่จะต้องเอาชุดอุปกรณ์เนี่ยเข้าไปในตู้เย็นหรือว่าเก็บในกระเป๋าวีคูนะคะตัวนี้คุณแม่สามารถใส่ฝาปิดกรวยแบบนี้ได้เลย ลักษณะแบบนี้นะคะคุณแม่
ค่ะคุณแม่นี้จะเป็นวิธีการล้างอุปกรณ์นะคะคุณแม่อย่างตัวขวดนะคะก็คือคุณแม่สามารถใช้อันนี้ได้เลยนะคะกับผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมเด็กนะคะก็คือล้างได้ตามปกติเลยนะคะคุณแม่ ส่วนตัวนี้ก็เช่นกันนะคะวิธีการอุปกรณ์ในการใช้ล้างก็คือเป็นอันนี้กับอันนี้นะคะคุณแม่ ส่วนที่ส้มอยากให้คุณแม่นะคะ พิเศษนิดนึงก็คือจะเป็นในส่วนของ membrane แล้วก็ตัววาล์วนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวซิลิโคนกันย้อนที่อยากให้คุณแม่เน้นในการล้างให้สะอาดนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ช่วงตรงนี้ค่ะอาจจะมีน้ำนมนะคะ ไปค้างติดอยู่ ให้คุณแม่ใช้แปรงน้องนะคะ หรือแปรงอันนี้นะคะ ในการทำความสะอาด ก็คือให้คุณแม่นะคะสอดเข้าไปแล้วก็หมุนนะคะทำความสะอาดอย่างดีเลยนะคะ พยายามอย่าให้น้ำนมเนี่ยติดตรงซอกนะคะ เพราะว่าถ้ามีน้ำนมเนี่ยหรือคราบน้ำนมติดตรงซอกเนี่ยนะคะ คุณแม่อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นทางด้านสุขภาพน้องนะคะ 2ก็จะทำให้การดูดเนี่ยลดประสิทธิภาพลงนะคะ และอย่างที่2นะคะ คุณแม่ก็คือสามารถใช้แปรงเนี่ยค่ะ แปรงนะคะขัดเหมือนอันนี้เลยคุณแม่ทำให้คราบเนี่ยค่ะติดในส่วนของร่องให้น้อยที่สุดนะคะ คุณแม่สามารถแปรงเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็การปิด membrane ก็คือเหมือนเดิมนะคะ ล้างเสร็จก็คุณแม่ก็สามารถปิดอันนี้ลงไปได้เลยนะคะ ส่วนอันต่อไปนะคะจะเป็นซิลิโคนกันย้อนนะคะ ที่คุณแม่หลายท่านบอกว่ามันไม่อยู่นะคะ ก็คือทางด้านตรงนี้ค่ะคุณแม่ ให้คุณแม่ปิ้นทางด้านตรงนี้นะคะ ออกมาเพราะว่าถ้ามันมีคราบน้ำนมติดอยู่อะค่ะ จะทำให้ไม่เกาะกับตรงข้อต่อด้านบนนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ คุณแม่ คุณแม่ก็คือล้างเสร็จนะคะ คุณแม่ก็ปิ้นคุณแม่ปิ้นตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำทางด้านนี้นะคะ เช็ดไปเรื่อยๆนะคะ คุณแม่ ล้างให้สะอาดในส่วนของในร่องให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณแม่อุปกรณ์ทุกส่วนก็คือถอดมาล้างทำความสะอาด เสร็จแล้วคุณแม่ก็สามารถประกอบไปได้เลยนะคะ